ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเรื่องราวแห่งกาลเวลา สารคดีเรื่องใกล้ตัวที่พาคุณย้อนรอยความทรงจำวัยรุ่นไทย จากยุคที่กางเกงขาบานยังฮิตติดชาร์ตจนถึงวันนี้ที่ TikTok ครองโลก คุณเคยสงสัยไหมว่า วัยรุ่นไทยแต่ละยุค cool แบบไหน แฟชั่นเปลี่ยนไป ศัพท์แสลงใหม่ๆโผล่พรวด หรือแม้แต่ความฝันที่เคยอยากเป็นข้าราชการ วันนี้กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ วันนี้เราจะพาไปดำดิ่งสู่ประวัติศาสตร์วัยรุ่นไทย ตั้งแต่ Baby Boomer จนถึง Gen Z ไปเริ่มกันเลย
เรื่องราวแห่งกาลเวลา
ย้อนกลับไปยุค Baby Boomer สมัยปี 1960 ถึง 1970 วัยรุ่นไทยเพิ่งลุกจากเศษซากสงครามโลกครั้งที่ 2 และสงครามเย็นที่ทำให้ทุกอย่างขาดแคลน พวกเขาคือรุ่นแรกที่เกิดจำนวนมากหลังสงครามเพื่อฟื้นฟูชาติ แต่ชีวิตวัยรุ่นไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ มันคือยุคแห่งความอดทน ขยันขันแข็ง และรักความมั่นคงแบบสุดๆ ลองนึกภาพสิครับ โลกยังโกลาหลจากเวียดนาม แต่พวกเขากล้าสะบัดผมฮิปปี้ตามกระแสต่อต้านสงครามจากอเมริกา แฟชั่นเหรอ โอ้โห กางเกงขาบานลายดอกไม้สีฉูดฉาด เสื้อเชิ้ตแขนยาวพับแขนแบบฮิปปี้ ผู้ชายใส่โปโลกับยีนส์ขาดๆแบบคาวบอย ผู้หญิงสวมกระโปรงสั้นแขนกุด ที่ทั้งเซ็กซี่แต่ยังสุภาพตามขนบไทย มันคือการผสมผสานระหว่างวัฒนธรรมตะวันตกกับไทยที่ลงตัวสุดๆ ความบันเทิงหลักคือทีวีขาวดำกับวิทยุทรานซิสเตอร์ ฟัง Beatles หรือเพลงสตริงไทยจาก The Impossibles อย่างทะเลไม่เคยหลับ แล้วรวมกลุ่มตั้งวงร็อกในซอยๆบ้านๆ หรือแอบดูหนังฮอลลีวูดในโรงเก่าๆที่กรุงเทพ แถมเพลงเพื่อชีวิตอย่างคืนรังจากคาราวาน หรือเพลงลูกทุ่งอย่างสาวนาสั่งแฟนของพุ่มพวงดวงจันทร์ที่ร้องตามกันทั้งชุมชน ศัพท์ฮิตอย่างฮิปหรือคูลยืมตรงๆจากฝรั่ง แสดงว่าทันสมัยแค่ไหน พูด groovy แล้วรู้สึกเหมือนตัวเองลอยไปลอนดอนเลย ความฝันเหรอ ใหญ่หลวงเลยครับ เรียนต่อต่างประเทศเพื่อสร้างชาติ ทำงานข้าราชการหรือวิศวกรที่มั่นคง เพื่อยกระดับฐานะครอบครัวจากยุคขาดแคลน ชีวิตประจำวันยังติดครอบครัวใหญ่ เคารพผู้ใหญ่แบบเคร่งครัด แต่แอบเดทแบบตะวันตกซะบ้าง เช่น ไปเดินสวนสราญรมย์จับมือกัน มันคือยุคฟื้นฟูที่เต็มไปด้วยความหวังและกลิ่นอายฮิปปี้ แต่ก็มีวินัยสูง รู้จักประหยัดเงินเพราะรู้ดีว่าความมั่งคั่งไม่ได้มาเพราะฟลุก ถ้าคุณเป็นบูมเมอร์ ลองเล่าในคอมเมนต์สิครับว่า อะไรคือเพลงโปรดที่ทำให้หัวใจเต้นแรงในวัยนั้น
ก้าวข้ามมาสู่ Generation X ยุค 1980 ถึง 1990 เศรษฐกิจบูมหลังวิกฤตน้ำมันแพง โลกเปิดกว้างด้วย MTV ที่เพิ่งบุกไทย และคอมพิวเตอร์เริ่มกลายเป็นของเล่นใหม่สำหรับวัยรุ่นเมือง วัยรุ่น Gen X เริ่มเป็นตัวเองมากขึ้น แต่ก็ขี้ระแวง สงสัยทุกอย่างเพราะเติบโตท่ามกลางความไม่แน่นอน จากการเมืองปั่นป่วนไปจนถึงเอดส์ที่เริ่มระบาด พวกเขาคือรุ่นที่อยู่ทน เก่งระบบ แต่ชอบ one man show แบบฉันไม่ตามกระแส แต่ฉันสร้างกระแสเอง แฟชั่น streetwear สุด cool กางเกงยีนฟอกซีดขาดๆแบบรีไวส์ที่นำเข้าจากอเมริกา ผม skinhead หรือยาวร็อกแบบญี่ปุ่น คอสเพลย์อนิเมะเริ่มฮิตจากดราก้อนบอลที่ฉายทางทีวีทุกเย็น ผู้หญิงพลีทกระโปรงคอปก กับเสื้อแขนตุ๊กตา เท่เวอร์ จนวันนี้ Gen Z ยังหยิบมาใส่แบบเรโทร บันเทิงเหรอ นิตยสารเพลงอย่าง GM ที่เพิ่งเริ่มฮิตปลาย 90 กับ Hot Wave Festival ที่เปิดตัวปีพศ 2531 และกลายเป็นเวทีประกวดวงมัธยมสุดมัน เพลงฮิตจากไมโครอย่างรักปอนปอนที่ร้องตามกันทั้งโรงเรียน นูโวกับไม่เป็นไรเลย ที่ทำให้หัวใจเต้นแรงธงชัยแม็กอินไทร์ร้องแบบเพลงฟากฟ้าทะเลฝัน แบบ King of Pop ไทย หรือ Rainbow Fruity คีรีบูนที่มาพร้อมเพลงซึ้งๆ สนุกๆ มันคือยุคที่เพลงสตริงและลูกทุ่งป๊อปครองชาร์ต เว็บบอร์ดพันทิปยังไม่ฮิตเต็มตัว แต่dial-up อินเทอร์เน็ตช้าๆ เริ่มให้วัยรุ่นแชทกันแบบลุ้นๆ ศัพท์อย่างจ๊าบ เท่ แจ่ม สุดยอด หรือคาวาอิ ผสมญี่ปุ่นมาเต็ม พูดคาวาอิแล้วรู้สึกน่ารักแบบอนิเมะเลยล่ะ ความฝันเปลี่ยนเป็นนักธุรกิจอิสระ หรือศิลปินที่สร้างชื่อตัวเอง เน้นความคุ้มค่าและภักดีต่อแบรนด์ที่จริงใจ เพราะเศรษฐกิจดี แต่ก็กลัวล้มละลายแบบรุ่นพ่อแม่ ชีวิตเริ่มแยกจากพ่อแม่ ไปคาเฟ่ สตรีทฟู้ด คอนเสิร์ตฮาร์ดร็อก หรือเล่นเกมอาร์เคดแบบไร้เทคโนโลยีอย่าง Street Fighter ในห้าง แต่ยังขัดแย้งกันเรื่องวัฒนธรรมเก่า vs ใหม่ เช่น พ่อแม่บอกอย่าใส่กางเกงขาสั้น แต่พวกเขาก็แอบใส่ไปดูคอนเสิร์ต มันคือยุคเปลี่ยนผ่านที่วุ่นวายแต่สนุกสุดๆ ถ้าคุณ Gen X ล่ะครับ เกมอาร์เคดสมัยนั้นอย่างอะไรที่ทำให้คุณหัวเราะน้ำตาไหล หรือเพลงไหนที่คุณแอบร้องตามในห้องน้ำ แล้ว Millennials หรือ Gen Y ยุคปี 1990 ถึง 2000 อินเทอร์เน็ตบุกไทยด้วย Dial-up และมือถือ Nokia Flap วัยรุ่นเติบโตกับคอมและมือถือ คิดไว ทำไว แต่ก็เหนื่อยกับโลกจริงที่เริ่มซับซ้อน แฟชั่น casual สุดฮิปฮอปผสม K-pop ต้นยุค 90 ยังเป็น streetwear ต่อจากรุ่นก่อน แล้วต้น 2000 กลายเป็น Y2K เสื้อฮู้ด oversize กางเกง skinny รัดรูป รองเท้าผ้าใบ Nike Air Force แต่งหน้าธรรมชาติแบบ Britney Spears สบายๆ แต่สีสันสดใสแบบ Y2K
ลองนึกถึงกระเป๋าเป้สะพายหลังกับเสื้อสายเดี่ยวที่ทุกคนฮิต บันเทิงยาวๆบน Facebook YouTube เกมออนไลน์อย่าง Ragnarok MV Britney กับ Backstreet Boys และเพลงไทยอย่างต่อหน้าฉันของ D2B วันไหวของ Body Slam รบกวนมารักกันของทาทายัง หรือสองรักของซิลที่ร้องตามกันทั้งหอพัก ศัพท์ชิล เจ๋ง Hangout LOL สะท้อนโลกดิจิทัล พิมพ์ LOL แล้วรู้สึกขำทั้งแชท ความฝัน Work Life Balance สูง อยากเป็นฟรีแลนซ์ สตาร์ทอัพ หรือ marketer ที่มีอิสระ เน้นพัฒนาตัวเองจากยุคที่เศรษฐกิจผันผวน ชีวิตผสม on off ยังรักครอบครัว แต่ยอมรับ LGBTQ+ มากขึ้น พฤติกรรมเพศระวังตัวด้วยแคมเปญเพศศึกษา ยุคที่เชื่อมั่นในตัวเอง แต่เหนื่อยกับโลกจริงนี่แหละ เช่นเรียนจบแล้วเจอวิกฤตต้มยำกุ้ง ถ้าคุณ Millennials ครับ เพลงอะไรที่ทำให้คุณเต้นตามในห้องนอนตอนมัธยม
สุดท้าย Gen Z สมัยปี 2010 ถึง 2025 สมาร์ทโฟนคืออวตารชีวิต กล้าพูด กล้าทำ และตระหนักถึงปัญหาโลกสูงมาก 81%กังวลเรื่องสภาพอากาศ คนที่เกิดช่วงปี 2000 ถึง 2010 คือเด็ก Gen Z ที่เริ่มโตในยุคนี้ พวกเขาเติบโตมากับ YouTube ที่ดู MV ของ Girls' Generation และ Big Bang ตั้งแต่ยังเด็ก หรือแชทผ่าน Line ที่ฮิตในไทยตั้งแต่ 2555 แล้วกลายเป็นวัยรุ่นที่ครอง TikTok ในยุค 2020 แฟชั่นมินิมอลผสม Y2K ที่กลับมาฮิต เสื้อ crop top ขากว้างวินเทจ กางเกงยีนส์ low rise มือสองจาก Thrift Shop ยั่งยืนสุดๆ รองเท้าผ้าใบ Converse กับกระเป๋า tote bag สกรีนคำคม บันเทิงสั้นๆ บน TikTok Twitter หรือ X คอนเสิร์ตเทศกาลอย่าง Big Mountain หรือ K-pop คอนเสิร์ตจาก New Jeans สับปัง เลิศ ยืนหนึ่ง Slay วายผสมอีโมจิ และติ่งสำหรับแฟนคลับ K-pop หรือแซบที่ใช้ชมแฟชั่นเจ๋งๆ ตัวตึงสำหรับคนเท่สุดๆ หรือแฟดที่หมายถึงสไตล์ชิลๆแบบ faded พิมพ์แล้วรู้สึกสนุกทั้งฟีด ความฝัน อินฟลูเอนเซอร์ นักกิจกรรมสิ่งแวดล้อม หรือคอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่สร้าง Impact เน้นประสบการณ์ไม่ใช่เงิน อยากมีชีวิตอิสระ ไม่ต้องมีบ้านรถแต่มี Freedom และ Work Flexible ชีวิต on off balance สนับสนุนแบรนด์ Green ชอบเดินทางหาประสบการณ์ใหม่ๆแต่ยังอนุรักษ์ไทยในแบบโมเดิร์น เช่น ผสมผสานเทศกาลลอยกระทงกับ TikTok Challenge พวกเขาคือ Trendsetter ที่เปลี่ยนโลกได้จริง ๆ โดยเฉพาะในปี 2025 ที่ AI และ Sustainability ครอง Gen Z ครับ คำศัพท์โปรดของคุณคืออะไรที่ทำให้เพื่อนหัวเราะ
จาก Baby boomer ที่สร้างชาติด้วยความอดทน ถึง Gen Z ที่รักษาโลกด้วยความกล้า วัยรุ่นไทยเปลี่ยนไป แต่หัวใจยังไทยแท้ รักครอบครัว เปิดรับใหม่ๆ และปรับตัวเก่ง มันคือเรื่องราวของเราเองที่สวยงามและน่าภูมิใจ การเข้าใจต่างวัยช่วยลดช่องว่าง ทำให้สังคมไทยกลมกลืนยิ่งขึ้น แล้วยุคไหนคือคุณ และอะไรคือแฟชั่นที่คุณอยากย้อนกลับไป
เรื่องราวแห่งกาลเวลา